สวัสดีครับเซลล์ปลั๊กนะครับวันนี้ปลั๊กก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับ Yaris นะครับ Ativ สี่ประตูสีแดงอ่าซึ่งราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับ Ativ ก็เอกลักษณ์ของเขาก็คือจะเป็นรถสี่ประตูนะครับดีไซน์เก๋งอ่าในส่วนของตัวนี้ที่เป็นตัวท็อปนะครับ Sport Premium เนี่ยนะครับไฟหน้าก็จะมาเป็นแบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเป็น แอล อี ดี นะครับพร้อม Daytime Running Light นะครับไฟก็จะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับผมกระจังหน้านะครับดีไซน์สปอร์ตรมดำนะครับตรงอักษรโลโก้ตัวนี้นะครับก็จะมีเรื่องของระบบ แอล ดี เอ นะครับ Lane Departure นะครับหรือว่าระบบเตือนออกนอกเลนนะครับแล้วก็แล้วก็ระบบ พี เอส อี ซี เอส นะขอโทษครับหรือระบบเตือนก่อนการชนตัวนี้ด้วยนะครับผมซึ่งวิธีสังเกตนะครับอย่างหนึ่งก็คือตัวท็อปเนี่ยนะครับนอกจากโลโก้แล้วก็ไฟหน้าแล้วเนี่ยนะครับก็คือไฟตัดหมอกนะครับซึ่งจะเป็นตัวสปอร์ตเนี่ยนะครับใช้ไฟตัดหมอกนะครับด้านหน้าตรงนี้นะครับรุ่นท็อปที่จะมากับรถอย่างนึงก็คือตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับแล้วก็กล้องหน้าหลังนะครับซึ่งจะมาพร้อมกับตัวรถเลยนะครับตัวนี้เป็นสีแดงอ่าราคา หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูรอบๆรถกันนะครับผมสีแดงสวยมากล้อแม็กอลลอยนะครับอันนี้ล้ออลลอยดีไซน์นะครับสวยมากๆนะครับซึ่งเป็นล้อขอบสิบห้านะครับผมหูช้างรมดำนะครับนี่ก็จะมาพร้อมกับตัวครีบฉลามด้วยนะครับตัวท็อปตัวนี้อย่างหนึ่งเอกลักษณ์ของเขาไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะครับผมสัญลักษณ์ Ativ นะครับตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์ให้เลยนะครับจากโรงงานเลยนะครับจะติดตั้งมาเลยอ่าเดี๋ยวบักจะพาไปดูภายในกันนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวกุญแจ smart key นะครับซึ่งก็จะมีปุ่มตัวนี้ในการกดล็อกหรือปลดล็อกรถนะครับแค่เรามีกุญแจอยู่ในตัวเองก็สามารถกดล็อกหรือปลดล็อกจากปุ่มนี้ได้เลยนะครับผมไปดูข้างในกันข้างในจะเป็นเบาะหนังภายในดำนะครับผม มาดูตรงที่ปรับกระจกก่อนนะครับ กระจกก็จะเป็นประตูไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บานเลย เฉพาะฝั่งคนขับที่เป็นออโต้ นะครับ กระจกมองข้างปรับ นะครับ ซ้ายขวาได้ก็คือถ้าจะปรับด้านซ้ายก็แค่หมุนนะครับ แล้วก็โยกไปจอยสติ๊กเลย ปรับด้านขวาก็เช่นกันครับแล้วก็โยกจอยสติ๊กเลย ส่วนตัวนี้ครับเป็นสวิตช์พับ กระจกนะครับ ดูด้านในกันนะครับ ตัวนี้เป็น push start นะครับ วิธีใช้งานก็เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มได้เลย นะครับ ใช้งานง่ายมาก รถก็จะสตาร์ทขึ้นมาแล้ว คอนโซลฝั่งนี้ครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม นะครับ กดเพื่อเปิดใช้งานหรือปิดใช้งานนะครับผม ซึ่ง ปุ่มแรกนี่นะครับ ปุ่มนี้จะเป็นระบบเรียกว่า แอล ดี เอ นะครับ เตือนออกนอกเลนนะครับ พอเรากดปุ๊บเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ขึ้นที่จอ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นตัวปุ่มปิดระบบ ที อาร์ ซี นะครับ ก็คือปิดให้ระบบ ระบบกันล้อหมุนฟรีเนี่ยทำงานนะครับ แต่ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราสตาร์ทรถทุกครั้งเนี่ยระบบ ที อาร์ ซี เนี่ยก็จะ on ขึ้นมาตลอดนะครับผม กดเพื่อปิดเนาะ แต่ถ้าเราสตาร์ทรถก็คือมันก็จะทำงานใหม่ นะครับ ส่วนตัวนี้ครับเป็นตัว เปิดหรือปิดระบบ ที ซี เอส หรือระบบ Pre-Crash Safety นั่นเองครับ ระบบเตือนก่อนการชน กดเพื่อเปิดหรือกดเพื่อปิดนะครับ อ่าซึ่งผมแนะนำว่า ควรจะกดเปิดไว้ตลอดเนาะ พอกดแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นขึ้นที่จอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ ส่วนตัวปุ่มนี้ก็คือเป็นระบบปุ่มเอ่อเปิดหรือปิดนะครับ ระบบ Start and Stop System นะครับ ตัวนี้กดเพื่อปิดนะครับ บางทีเรารำคาญรถเนี่ยสตาร์ทติดติดดับตลอดเลยนะครับ เพื่อระบบประหยัดน้ำมัน แต่บางทีเราไม่ต้องการให้มันให้ระบบนี้ทำงานแล้วก็กด ปิดมัน ซึ่งก็จะเป็นโชว์ที่จอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ โอเค ภายในนะครับ สวยสปอร์ตมากๆไปดูภายในกันนะครับ โอ้ดูใกล้ๆเลย ตัวพวงมาลัยนะครับ ก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ด้านซ้ายก็ควบคุมเครื่องเสียง นะครับ ด้านขวาก็ควบคุมจอ เอ็ม ไอ ดี ตัวนี้นะครับ จอใหญ่มากๆนะครับ เวลาเราสตาร์ทรถเนี่ย เข็มเนี่ยตีขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นจอเรืองแสงด้วยนะครับ โอ้ วิทยุนะครับ วิทยุตัวนี้ก็จะเป็นวิทยุแบบ เชื่อมต่อ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็บลูทูธได้ด้วย ในตัว นี่ครับ ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ นะครับ ก็ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ด้วยนะครับ นี่ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอล นะครับ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์แบบเกียร์ใช้นะครับ ป้องกันการเข้าเกียร์ผิด ครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ ดีมากๆ ส่วนปุ่มนี้นะครับอ่าในคลิปก่อนนี้ก็ก็จะบอกไปแล้วคือเป็นปุ่มสำหรับเวลาเราไปจอดซ้อนคันนะครับ เลื่อนลงจากเกียร์ P ไปเกียร์ N โดยใช้ กุญแจนะครับ เสียบลงไปแล้วกดลงไปนะครับ แล้วดึง ลงมานะครับผม อ่า โอ้ นี่ครับ ตัวนี้เป็นกระจกปรับลดแสงอัตโนมัติครับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวท็อปเท่านั้น และนี่ครับต้องบอกก็คือกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ แล้วก็กล้องบันทึกหลังด้วยอ่าอยู่ตรงนู้นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังที่มากับตัวรถเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ระบบความปลอดภัยเนี่ย Airbag เนี่ยได้ทั้งหมดเจ็ดลูกเลยนะครับ ด้านหน้าสามลูกครับ แล้วก็ที่เสานะครับสองลูกที่เบาะด้านข้างซ้ายขวาอีกสองลูกเป็นเจ็ดลูกนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ โอ้กว้างมากๆ ด้านหลังเจ้ายาริส Ativ นะครับ ก็ โอ้เบาะนะครับ นั่งสบายมากๆ โอ้กว้างมากเลยนะครับ เมื่อกี้ตำแหน่งจากที่ปักนั่งนะครับ ก็เหลือเกือบคืบเลยเพราะสูงร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับ เหลือเกือบคืบเลยก็น่าจะประมาณสักสี่ห้านิ้วเลยก็ได้ว่าได้นะครับ แล้วพิเศษครับตัวนี้นะครับ ก็จะมีที่ชาร์จให้สองตำแหน่งนะครับ สองจุดสองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ ตรงนี้นะครับสองจุด โอ้โหสะดวกสบายมากๆนะครับเดี๋ยวเจ้ากล้องบันทึกหลังรถนะครับ โอ้มิติตัวรถบอกเลยว่ากว้างมากๆนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันครับ เป็นไงครับด้านหน้าจะบอกว่าสวยมากๆ เจ้ายาริสตัวนี้นะครับโอ้โหดีไซน์สปอร์ตมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวปักจะพูดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ลืมไปเลยนะครับ เรื่องของระบบความปลอดภัยเนี่ย นอกจาก Airbag ที่มีถึงเจ็ดลูกแล้วนะครับ โครงสร้างนิรภัย ที แอล เอ นะครับผม แล้วก็ระบบเบรก เอ บี เอส ครับ ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับ ระบบช่วยไม่ให้รถไหลเวลาเราขึ้นทางชันนะครับ เอช เอ ซี นะครับ โอ้โห จัดเต็มนะครับ แล้วก็มีระบบ บี เอส ซี ครับ ระบบช่วยเหลือเวลาเข้าโค้งไม่ให้หลุดโค้งนะครับ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี นะครับ โอ้เพียบนะครับ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยราคาแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทเองนะครับ โอเคครับ ถ้ายังไงนะครับ ปักฝากนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจปักด้วยเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีคลิปนะครับ รถตัวไหนมารีวิวอีกนะครับ ลองติดตามกันดูนะครับ ยังไงปักขอตัวไปก่อนนะครับ วันนี้ครับ อยากจะทราบโปรโมชั่น Toyota นะครับ สอบถามปักมาได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการเสมอนะครับ โอเคครับปักขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ